เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาที่หอประชุมโรงเรียนพังโคนวิทยาคม ตำบลไฮหย่อง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร พลตรียงยุทธ ขันทวี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 มอบหมายให้พันเอกภูเบศร ธรรมบุตร รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษาโครงการพี่ทหารสานฝันคอร์สเรียน Entrance ซึ่งเป็นบทเรียนของอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โรงเรียนพังโคนวิทยาคมที่มีผลการเรียนดีพฤติกรรมดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทุนละ 8,000 บาทจำนวน 50 ทุนมีผู้บริหารและคณะอาจารย์ร่วมพิธี ตามที่กองทัพภาคที่ 2 ได้จัดทำโครงการพี่ทหารสานฝันเพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของนักศึกษาวิชาทหารและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารพื้นที่ห่างไกลในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่าเทียมกัน ทั้งในเมืองและชนบทมีความพร้อมในการสอบเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพเปิดโลกทัศน์ให้นักเรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านการเรียนการสอนแบบบูรณาการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนหนังสือและก้าวต่อไปในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เยาวชนมีความรักในสถาบันชาติปฏิบัติตามหลักของศาสนาและมีความเคารพเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจพรพิลาจันทร์จากโรงเรียนพังโคนวิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ดิฉันนางสาวชลิชาพ่อลาจากโรงเรียนพังโคนวิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ค่ะ ดิฉันดีใจและรู้สึกดีใจและตื่นเต้นอย่างมากที่ได้รับทุนการศึกษาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษในครั้งนี้ เพราะว่าการเรียนออนไลน์สามารถเข้าถึงได้ง่าย และสามารถเข้าถึงได้จากที่บ้านค่ะ ดิฉันสามารถศึกษาด้วยตัวเองจากที่บ้านได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องออกมาข้างนอกค่ะ
ดิฉันดีใจที่ได้คอร์สเรียนภาษาอังกฤษนี้นะคะ เพราะว่าสามารถเรียนรู้จาก ข้างนอกบ้านได้ไม่จำเป็นต้องมาเรียนรู้ที่โรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ